นิทานเรื่อง ร้านซ่อมความทรงจำ ทอมเป็นชายหนุ่มผู้เงียบขรึม เขาใช้ชีวิตอยู่คนเดียวตามลำพัง ชีวิตในแต่ละวันอยู่กับการทำงานหนัก เขาไม่ยอมปล่อยให้ตัวเองได้มีเวลาพักผ่อน นั่นเป็นเพราะว่าเขามักจะนอนไม่หลับ ในความคิดของเขาวนเวียนอยู่กับอดีตหรือความทรงจำที่น่าเศร้าและโดดเดี่ยว ในวัยเด็กเขาถูกเลี้ยงดูมาอย่างเข้มงวด จนบางครั้งเขาก็เข้าใจไปว่า ครอบครัวไม่รัก ไม่เอาใจใส่เขาเหมือนกับเด็กคนอื่นๆ ความรู้สึกนี้ไม่อาจสลัดออกไปจากเขาได้เลย จวบจนเขาเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ มีระดับการศึกษาและหน้าที่การงานที่ดี แต่ก็ยังรู้สึกเหงาและโดดเดี่ยวอยู่ลึกๆภายในใจอยู่ดี เรื่องราวในอดีตเหล่านี้ยังส่งผลทำให้ความรักของเขาไม่ราบรื่นอีกด้วย เขาไม่กล้าที่จะรัก เพราะกลัวว่าจะไม่ได้รับความรัก ดังเช่นที่เขาเข้าใจว่าวัยเด็กในอดีตเขาไม่เคยได้รับความรัก เขาจึงกลัวที่จะเจ็บปวดอีกซ้ำๆ ถึงแม้เขาเป็นผู้เลือกที่จะใช้ชีวิตอยู่ตามลำพังคนเดียว แต่ในใจลึกๆอีกส่วนหนึ่ง เขาก็อยากมีความสุขเหมือนคนอื่นๆทั่วไป จนกระทั่งวันหนึ่ง ทอมได้เห็นโฆษณาส่งมาในกล่องข้อความอีเมล รายละเอียดมีอยู่ว่า ใครที่นอนไม่หลับ มีความเครียดสะสม มีปัญหาด้านภาวะอารมณ์ ให้ติดต่อไปที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ให้ไว้ พร้อมกับมีคำรับรองว่า ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปอย่างรวดเร็ว หากติดต่อมา ทอมสนใจจึงรีบกดโทรศัพท์ติดต่อไปที่หมายเลขตามโฆษณา เขาได้ยินเสียงปลายสายเป็นหญิงชรา เมื่อคุยกันไปสักพักหนึ่ง หญิงชราที่ปลายสายก็บอกว่า จะส่งเครื่องรางชิ้นหนึ่งมาให้เขา ขอให้เขารอรับเครื่องรางชิ้นนี้ ซึ่งจะช่วยแก้ไขปัญหาให้กับเขาได้ แค่เพียงไม่กี่วัน หลังจากที่คุยกับหญิงชรา ทอมก็ได้รับพัสดุมาหนึ่งชิ้น เมื่อเปิดดูด้านใน ก็พบว่าเป็นหินกลมๆหนึ่งชิ้น สำหรับไว้พกติดตัว หินนี้ระบุสรรพคุณว่าจะช่วยปรับสภาวะจิตใจของคนที่พกเอาไว้ให้ผ่อนคลายและสมดุล ทอมทดลองพกพาหินติดตัวเอาไว้ และพบว่าตลอด7 วันหลังจากได้รับเครื่องรางนี้ สภาพจิตใจของเขาสบายขึ้นมาก เขาสามารถที่จะนอนหลับได้ดีขึ้น แต่มีอยู่วันหนึ่ง หลังกลับจากที่ทำงานมาถึงที่บ้าน เห็นเครื่องรางนั้นกลับหล่นหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ทอมพยายามหาภายในบ้านจนทั่วก็ไม่พบ สุดท้ายจึงหยุดหา และคิดว่า โอเคคงไม่เป็นไร ลองไม่ต้องมีหินเครื่องรางอะไรดูสิ ฉันจะเป็นยังไง ทอมบอกกับตัวเองในใจ เมื่อเวลาผ่านไปเพียงไม่กี่วัน ทอมก็กลับมาสู่สภาพเดิมอีก เขานอนไม่หลับ และจิตใจก็ไม่สงบสุข ทอมตัดสินใจโทรหาหญิงชราอีกครั้ง คราวนี้หญิงชราแนะนำให้เขามาพบกับเธอ ถ้าเขาอยากจะหายขาดจากอาการของความรู้สึกที่เป็นอยู่ และสิ่งสำคัญที่สุดคือ เขาต้องมีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยว และทำตามคำแนะนำของหญิงชรา ทอมตอบตกลงและเดินทางไปพบในวันรุ่งขึ้น ที่หน้าบ้านของหญิงชรา มีป้ายเขียนไว้ว่า ร้านซ่อมความทรงจำ เมื่อทอมก้าวเข้าไปในบ้าน ก็พบว่าภายในห้อง มีของใช้เก่าโบราณอยู่มากมาย หญิงชราท่าทางสงบและใจดี นั่งอยู่บนเก้าอี้ รอต้อนรับเขาอยู่แล้ว หญิงชรากล่าวทักทายและพูดคุยกับทอมอยู่สักครู่หนึ่ง จึงพาทอมเข้าไปนั่งบนโซฟายาว พร้อมกับจุดไม้หอม ที่เมื่อสูดดมแล้วทำให้เขารู้สึกสงบลึก เขาทำตัวเองให้ผ่อนคลายตามคำแนะนำของหญิงชรา เพียงแค่ชั่วครู่หนึ่ง เมื่อจิตใจของเขาสงบ จิตใต้สำนึกของเขาก็ได้ดึงภาพออกมาให้เขาได้เห็น เป็นภาพของเด็กชายคนหนึ่ง ที่เขารู้ว่าเป็นตัวของเขาเอง ยืนชิดกำแพง ใบหน้าเศร้าสร้อย และแล้วความรู้สึกเหงาและโดดเดี่ยว ก็เข้ามาโจมตีหัวใจของเขาอีกครั้ง แต่แทนที่จะจมอยู่กับความรู้สึกนี้ เมื่อเขาได้เห็นใบหน้าที่เศร้าสร้อย และน้ำตาของเด็กชาย ซึ่งก็คือตัวเขาเอง เขาเกิดความรู้สึกสงสาร จึงเดินเข้าไปพบเด็กชายคนนั้น แล้วชวนมานั่งพูดคุยด้วยกัน ข้อความนั้นจากเด็กน้อยเป็นการถ่ายทอดความรู้สึกของเด็กชายเชื่อมโยงมาถึงจิตใต้สำนึกส่วนลึกของทอมในปัจจุบัน ทอมค่อยๆรับฟังความรู้สึกของเด็กน้อย ตอนนี้ทอมซึ่งเป็นผู้ใหญ่ เขาได้กลับเข้าไป ย้อนเข้าไปเข้าใจทุกๆเหตุการณ์ในตอนนั้น ทอมปลอบประโลมเด็กน้อยพร้อมกับบอกว่า รู้ไหมว่าเธอจะเติบโตขึ้นเป็นคนที่เก่งและเข้มแข็งมาก ฉันขอสัญญากับเธอว่า ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป ฉันจะทำให้เธอเป็นคนที่มีความสุขมากที่สุด เท่าที่เธอจะมีได้ ฉันรักเธอนะ เพราะเธอก็คือตัวฉันเอง แล้วทอมก็ได้เห็นรอยยิ้มน้อยๆบนใบหน้าของเด็กชาย เสียงนาฬิกาบอกเวลาดังขึ้น เป็นเวลานานนับชั่วโมง ที่ทอมได้อยู่กับตัวเองอย่างลึกซึ้ง และได้เข้าไปชำระสะสางอารมณ์ที่ติดค้างของตัวเองในอดีต ทอมค่อยๆลืมตาขึ้น เขารู้สึกว่าตัวเองกลายเป็นคนใหม่ ความรู้สึกเศร้า เหงาและโดดเดี่ยว ที่เคยฝังอยู่ในจิตใจส่วนลึกหายไปหมดแล้ว หญิงชรายิ้มให้เขาอย่างอ่อนโยน เมื่อได้เห็นสีหน้าของทอมที่เปลี่ยนไป เธอก็รู้ว่าภารกิจของเธอในวันนี้เสร็จสิ้นสมบูรณ์และงดงาม ทอมได้เปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่ไปตลอดกาล เขาทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับตัวเองทุกประการ ตอนนี้เขาเป็นคนที่มีความสุขขึ้นมาก จากการยอมรับตัวตนและเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้ง ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังนิทานเรื่องนี้นะคะ หวังว่าจะได้รับความเพลิดเพลินและความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ